สวัสดีครับ วันนี้ก็ตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ ที่วันนี้สดๆร้อนๆเลยเมื่อเช้านี้นะครับ ได้รับ เจ้านี่มานะครับ ของเล่นใหม่ล่าสุด <laughs> ก็คือหมวกกันน็อก Arai ครับ ใช่ ARAI RX เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ แต่มันไม่ใช่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ธรรมดานะครับ มันเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ที่ ถูกจำหน่ายโดย Honda Accessory นะครับ ซึ่งทาง Honda นะครับ สั่งทาง Arai เนี่ยผลิตขึ้นมาเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นรุ่นนี่เลยครับ ฉลอง สามสิบ ปี Honda เอ่อ ซี บี อาร์ Fireblade นะครับ Honda CBR Fireblade นะครับ ลายนี้ก็คงจะเข้าคงจะเห็นนะครับ ก็เป็นลายรุ่นใหม่ล่าสุดที่ เมื่อปีนี้มั้ง ปีนี้ที่ Honda CBR พัน Triple R นะครับ ที่ออกมาเป็นลายพิเศษก็คือฉลอง สามสิบ ปีเช่นเดียวกันนะครับ กับลาย ลายตัวเนี้ย ลายเสือ จะเรียกว่าลายอะไรดี ผมเรียกลายเสือนะ สมัยก่อนมาตอนสมัยอะไร ซี บี อาร์ สี่ร้อย ก็มีนะครับ ซี บี อาร์ สี่ร้อยสอง ปี เก้าสี่ เก้าสอง เก้าสี่ เนี่ยก็ใช้ลายนี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าโอเคเจ้า ฉลอง สามสิบ ปี ซี บี อาร์ Fireblade เนี่ยมันมาเริ่มต้นมาจากอะไร ก็คือมันมาจาก ฉลองในรุ่นของ ซี บี อาร์ เก้าร้อย อาร์ อาร์ นั่นเองนะครับ ซี บี อาร์ เก้าร้อย อาร์ อาร์ นั้นตอนนั้นเป็นรถเรียกว่า Super Sport รถ Superbike ตัวแรกเลยนะครับที่ Honda ภูมิใจมากทำออกมานะครับ เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับนะก็ตอนนั้นเป็นรถซูเปอร์ไบค์ที่เรียกว่าเบาที่สุดในโลกแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ อ่าก็ออกมาเป็นลายนี้เลยนะครับ ก็ ครบรอบ สามสิบ ปีนะครับ หลังจากนั้นอ่ะ มันก็ใช้คำว่า ซี บี อาร์ Fireblade มาตลอดเลยนะครับ จนมาถึงยุคปัจจุบันนะก็ทำออกมานะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอ่าเป็นอะไรอ่ะ เป็นชื่อ ประจำของ ซี บี อาร์ รุ่นรุ่น ซี บี อาร์ ของ Honda ไปซะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าข้างในเป็นไง นี่เพิ่งเพิ่งรับมาสดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อเช้า นะครับ นี่ด้านหน้าด้านหน้าก็ทำเป็นรูปหมวกกันน็อกเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้เป็นชิลหมวกนะครับ นี่ก็ด้านอีกข้างหนึ่งก็เป็นด้านข้างหมวกนะครับ มีฝาครอบหมวกตรงนี้ด้วยนะฮะ นะแล้วก็นี่ นะ เป็นไซส์ เอ็ม นะครับใบนี้ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างหน้าตาของมัน ก็มีการการกระแทกมานะครับ มีโฟมการกระแทกมา สามถุงด้วยกัน นะครับ แล้วก็มี การกระแทกขึ้นมา นี่แหละอันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็น chin cover chin cover ก็ตรงที่ใส่ใต้คางนะครับ ใต้คางหมวกกันน็อกซึ่งหมวกผมเองไม่เคยใส่ ได้มากี่ใบกี่ใบกี่รุ่นก็โยนทิ้งหมดครับอันนี้ ผมว่าใส่มันอึดอัด อ่า เสร็จปุ๊บก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือก็จะเป็นของ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ทั่วๆไปแหละครับ ไม่มีอะไร แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัวน้ำมันหล่อลื่นนะครับ เอาไว้หยอดหล่อลื่นตรงตรงชุดกลไกมันนะครับ ชุด shield base มันทำให้ไอ shield เนี่ยเปิดปิดได้สะดวกขึ้นนะฮะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่ค่อยมีใครใช้หรอก เพราะว่ามันลื่นไปมันก็ รู้สึกว่ามัน เดี๋ยวกลัวขับเร็วๆแล้วเปิดเปิดหมวกทิ้งไว้แล้วมันจะกระดกตกมาปิดเองนะครับ ลื่นเกินไป โอเค อันนี้ก็มาดูนะฮะ ถุงหมวกใบสีแดงแปล้นเลยครับ โอ้โห อืม นะฮะ ก็เป็นถุงหมวกที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda นะครับ อะไร Honda โอ้โห สวยจริงๆ ปึ๊บ เอากล่องออกก่อนนะฮะ มาดูกัน ชึบ อืม นี่แต่สีมันแปลนจริงครับ อ๋อ ลืมไปด้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะถุงหมวกอีกด้านนึงก็จะเป็น ฉลองนะฮะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ Fireblade ฉลอง สามสิบ ปี ข้างใน โอ้โห นะครับ ตึ๊บ ออกมาแล้ว นี่เลย นะ เป็นสีขาวมุกนะครับ หมวก หมวกจะเป็นสีขาวมุก นะ ฉลอง สามสิบ ปี นะ ซี บี อาร์ Fireblade ด้านหลังนะครับ ก็มีสัญลักษณ์ฉลอง สามสิบ ปีเช่นเดียวกัน นะ อันนี้ นะ ด้านบนก็จะออกเป็นเป็นลายแบบนี้ครับ แล้วก็ใบนี้จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่า คืออันนี้ตรงๆเลยครับ มันไม่ใช่ limited edition เพราะ Honda ไม่ได้ระบุจำนวนใบหมวกมานะครับ Honda ไม่ได้ระบุว่าเป็น limited edition นะครับ ก็คือ สั่งไม่ได้ แต่ว่า ถ้ามีจำนวนเยอะเขาก็คงต้องทยอยผลิตโดยการใช้เวลาพอสมควร อันนี้ผมจองตั้งแต่ วันแรกๆเลยที่ Honda เปิดให้จองนะครับ นะก็ได้มาใบแรกนะแต่ต้องบอกว่ามีเจ้าของแล้วนะครับใบนี้ นะภายในก็ธรรมดานะครับ ปกติไม่มีอะไร ไม่ได้มีสีพิเศษหรืออะไรนะ ก็จะมีแต่ภายนอกเท่านั้นเองที่มี ลวดลายที่เป็นของทาง Honda เขาโดยเฉพาะ อ่า อันนี้คิดว่าถ้าใครโดยเฉพาะใครขี่ ซี บี อาร์ Fireblade นะครับ ต้องมีไว้ละ ขี่ไว้กับรถ นี่สวยเลย แต่ ซี บี อาร์ เก้าสิบ ซี บี อาร์ สี่ร้อย ผมเนี่ยมันเป็นสีลายปี เก้าสิบ นะ ไม่เข้ากับ Fireblade เลย คงใส่กันพอได้นะ <laughs> นะครับ ก็แน่นอนครับ ถ้าเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ก็ต้องตามด้วย Accessory ตัวนี้เลย นะครับ อ่า สปอยเลอร์หลังหมวกนะครับ สปอยเลอร์หลังหมวกของ Arai นะครับ แหม พลาดไม่ได้เลย ต้องมีเป็นไอเทมสุดยอด นะครับ ก็นำมาใส่ ประมาณใส่ไปแล้วก็ประมาณอย่างเงี้ยครับ อืม ใส่เข้าไปแล้วก็จะประมาณเป็นสปอยเลอร์หลังลักษณะอย่างนี้ นะฮะ ยังเห็นสีหมวกอยู่นะฮะ ก็จะดูเหมือนหมวก MotoGP ขึ้นมาเล็กน้อย นะก็ตัวนี้ช่วยให้การ เรียกว่าหมวกกันน็อกเนี่ยมีความ stable ขึ้นนะครับก็คือเวลาคุณ หันหัวนะครับหันศีรษะในขณะความเร็วสูงเนี่ยหมวกจะไม่ถูกดึงถูกพัดไปมากนะทำให้เราหันศีรษะได้อย่างอิสระนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ไม่ได้บอกว่าในความเร็วสูงและทางตรงจะนิ่งนะครับแต่ว่ามันเป็นการทำให้เราสามารถหันศีรษะได้อย่างอิสระในความเร็วสูงนะครับสปอยเลอร์ตัวนี้ นะเดี๋ยวก็ต้องมาติดตั้งกันอีกทีหนึ่ง นะมันมีอะไรนะครับมันเสียบเข้าไปแล้วก็เป็นกาวสองหน้าแปะไว้แค่นั้นเองครับสองจุดนะครับผมก็นี่แหละครับ แม่ เรียกว่า สวยงามก็ ถ้าสนใจผมก็ไม่รู้ตอนนี้ คือจริงๆแล้วผมว่าออเดอร์น่าจะเข้าไปเต็มแล้วล่ะครับอืมก็น่าจะมีคนสั่งมานะครับน่าจะมีผู้ท่านอื่นสั่งมาเหมือนกันนะเท่าที่ฟังดูนะฮะในกลุ่มแล้วก็มีคนหลายคนสนใจ นะฮะ ก็ถ้าเกิด เผื่อผมมีผมสั่งไปบางไม่ได้เยอะแล้วครับแต่ว่าเอ่อ ถ้ามีหลงหลงเหลือๆบางทีผมอาจจะมา แบ่งๆคนอื่นได้บ้างนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะผมจะได้กี่ใบเหมือนกัน นี่ก็สั่งตั้งแต่วันแรกๆเพิ่งจะได้มานะครับ แล้วก็ สวยสมกับความรอคอยนะครับเพราะเมื่อรู้สึกเมื่อประมาณสัก หลายปีก่อนก็เคยสั่งเจ้าหมวกที่ฉลอง เอ่อ อาร์ ซี สามสิบ มาทีแล้วเหมือนกันตอนนั้นได้มาประมาณเจ็ดใบมั้งครับรู้สึก แล้วก็มีคนสนใจแบ่งๆไปใช้กันหมดเลยแป๊บเดียวนะครับ ส่วนใบนี้ก็จริงๆเข้ามาสั่งไปไม่กี่ใบครับแต่ว่าไม่รู้จะได้กี่ใบเหมือนกันเพิ่งได้มาใบเดียวเองนะ ก็สวยงามครับสำหรับสาวก Honda ต้องมีไว้จริงๆนะครับใบนี้ นะก็ ไม่ต้องรีวิวนะครับหมวก อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นี่ผมว่าทุกๆคนรู้จักอยู่แล้ว <laughs> ครับผม ก็วันนี้ก็แนะนำเพียงแค่นี้นะครับสำหรับหมวกลายพิเศษที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดจาก Honda สวัสดีครับ